สวัสดีค่ะ เก๋จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ วันนี้จะนำเสนอค่ะ ที่ดินที่รางสาลี่นะคะอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
ออนไลน์แต่เขาขายราคา
ติดทางสาธารณะ
ไม่ใช่แต่เขาแจก
มีเพื่อนบ้านค่ะ วิวเขารอบๆนะคะ 5 ไร่ ไร่ละ150,000นะ จะเข้าจากคอนกรีตก็ประมาณ500 เมตร พื้นที่จะปลูกมันค่ะ ถ้าไถพรวนดีๆก็จะเห็นแบบเพื่อนบ้านนะคะ ดินดี
เก่าต้นสุดท้ายแล้ว
ประมาณเท่าไหร่ 2ประมาณแบบเมตรอ่ะ
ประมาณนั้น
ใช่
หนูวัดแล้ว80 กว่าเมตร